เมื่อวันที่ 7 เมษายน 2558 ที่ผ่านมา ทางชมรมพัฒนากีฬากอล์ฟภาคเหนือตอนบน และบริษัทธนัทบันเทิงโปรดักชั่นจำกัด ได้แถลงข่าวการจัดการแข่งขันกีฬากอล์ฟที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยให้ชื่องานการแข่งขันในครั้งนี้ว่า Top North Golf Open 2015 ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 2 พฤษภาคม 2558 ที่จะถึงนี้ ตั้งแต่เวลา 12:30 น.เป็นต้นไป ณ สนามแม่โจ้กอล์ฟรีสอร์ทแอนด์สปา เพื่อเปิดโอกาสให้นักกอล์ฟรุ่นใหม่ ได้หาประสบการณ์และพัฒนาฝีมือเพื่อความเป็นเลิศ และมุ่งไปสู่ระดับมืออาชีพ โดยมีค่าสมัครทั้งสิ้น 4,000 บาท พร้อมชิงถ้วยเกียรติยศจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ และชิงเงินรางวัลมากกว่า 200,000 บาทอีกด้วยค่ะ
สำหรับ การจัดงานการแข่งขัน Top North Golf Open นะครับ 2015 ก็ได้ร่วมมือกันระหว่างต้อมแล้วก็ซันนะครับ จัดการแข่งขันเป็นครั้งแรก มีวัตถุประสงค์เพื่อคืนความสุขให้กับนักกอล์ฟสมัครเล่นในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดใกล้เคียง สำหรับการแข่งขันครั้งนี้นะครับก็ แบ่งเป็น3 flight นะครับ flight A flight B flight C นะครับแล้วก็ ชิงถ้วยของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ทั้ง3ท่านนะครับ การคืนความสุขให้กับ นักกอล์ฟ หมายความว่าไงก็คือหมายความว่าเราจะเอาส่วนที่เป็นส่วนดีของกอล์ฟการกุศลมาทั้งหมดนะในส่วนเรื่องของ entertain เรื่องของการรับรองแต่ส่วนเรื่องของการแข่งขันเราจะยึดตามกฎของสมาคมกอล์ฟแห่งประเทศไทยเลยใช้กฎกติกานะฮะแม้กระทั่งไม่มีการจองแคดดี้มีการรายงาน ผลทุก3หลุมซึ่งเป็น Official Score เลยนะครับ เพื่อที่จะให้นักกอล์ฟสมัครเล่นเนี่ยได้ใช้ความสามารถในเชิงกีฬากอล์ฟได้อย่างเต็มที่นะแล้วก็สำหรับค่าสมัครนะ 4,000 บาท นะครับจะเริ่มทำการแข่งขันวันที่ 2 พฤษภาคม 2558 นะ shotgun start เวลา 12:30 น.สำหรับค่าสมัครในส่วนหนึ่งก็เป็นค่าสนามอีกส่วนหนึ่งเนี่ยคืนความสุขให้กับนักกอล์ฟเลยก็คือเป็นเงินรางวัลร่วมกว่า 200,000 บาทนะครับ
อฟเนี่ยอาจารย์ก็จะเป็นดูแลไป แต่ทางเราเนี่ยจะเป็นดูเรื่องของการ support เรื่อง entertain ครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการจัดกิจกรรมตอนเย็นนะครับ แล้วก็รูปแบบของการ คือเหมือนการ entertain ตั้งแต่สังเกตตั้งแต่เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับตั้งแต่วันแถลงข่าวนี้ แล้วก็จะรวมถึงวันแข่งขันเอง เราจะมีก็คือเราจะทำให้มันเกิดความแตกต่าง ซึ่งให้มันต่างจากการแข่งขันกอล์ฟทั่วไป ตอนเย็นเนี่ยเราก็จะมีเหมือนการจัดเลี้ยง แต่คือเราไม่ให้จัดเลี้ยงเหมือนทั่วๆไป แต่เราจะทำให้มันเกิดความแตกต่างที่เหมือนแบบเหมือนที่อาจารย์บอกเราคืนความสุขให้กับนักกอล์ฟจริงๆอย่างเงี้ยครับว่าถ้าว่าใครมาสมัครในงานนี้ครั้งนี้ก็อาจจะสัมผัสกับถึงความสนุกสนานกลับไปอย่างเงี้ยครับ